งัวเพิ่นน่ะต้องตายซุปีบางเทื่อก็คลอดลูกก็รกมันพันคองัวตาย ก็อธิษฐาน ขอพระเจ้าปกป้องทรัพย์สมบัติ6โตนะมันบ่เคยเกิดขึ้นอันตอนนี้งัวเพิ่นนับได้ประมาณ13โต อยากสรรเสริญพระเจ้าค่ะเพราะว่าพ่อหวายอะค่ะ เพิ่นเลี้ยงงัวเนาะและที่นี่ก่อนที่ข้าพเจ้านี่สิมารู้จักพระเจ้านี่สิได้ยินข่าวว่า งัวเพิ่นน่ะต้องตายซุปี บางเทื่อก็คลอดลูกก็รกมันพันคองัวตาย บางเทื่อแม่มันก็ตกน้ำสระตาย เฮาก็เลยสงสัยว่าเป็นหยังเพิ่นคือเลี้ยงงัวมันบ่ค่อยเกิดผลน่ะนะแต่ว่ามาปีนี้นะคะตั้งแต่ข้าพเจ้านี่มาเชื่อพระเจ้าเนาะก็อธิษฐาน ขอพระเจ้าปกป้องทรัพย์สมบัติไร่นาสัตว์เลี้ยงสัตว์หยังจั่งซี้นะแล้วก็บวกกับอันเฒ่าพ่อนี่เลามาเชื่อพระเจ้าแล้วหว่างประมาณเดือนกุมภา สิบอกว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่อีหลีเนาะ ปีนี้งัวออกลูก6โต กลับไปบ้านมาเมื่อกี้นี่ป๊าด คือสิบอกว่าแม่แม่นึงเนี่ยเพิ่งคลอดลูกได้ประมาณเดือน2เดือน แล้วเฒ่าแม่กับเฒ่าพ่อแล้วบ่ฮู้ว่างัวโตที่มันเพิ่งคลอดลูกน่ะมันตั้งท้อง บัดนี้ ลูกมันบ่ทันใหญ่ มันลักคลอดลูกเองกลางคืน เฒ่าพ่อเลาไปนายามมื้อเช้าเอ้างัวตัวนี้มันไปท้องตั้งแต่ยามใด มันคือจั่งมาคลอดลูกล่ะที่นี่ลูกมันอีกตัวหนึ่งอะที่เพิ่งคลอดน่ะบ่ทันใหญ่มันยังกินนมอยู่นะ ก็เลยว่าป๊าดพระเจ้า อวยพรคักอวยพรแหน่อันไปเห็นงัวแหมตะเปาะตะแปะเป็นตาฮักแฮง6โตนะมันบ่เคยเกิดขึ้นอันตอนนี้งัวเพิ่นนับได้ประมาณ13โต แล้วมันบ่เคยเกิดขึ้นคือว่าเฮาอะมีความจำมาตลอดว่า พ่อนี่สิมักสูญเสียงัวซุปีบ่ตกน้ำอยู่ๆก็ตกน้ำสระตายแหม อีหลีสิได้ขายก็บ่ได้ขายบางเทื่อคลอดลูก รกพันคอว่าซั่น บางโตก็มันไปกินผักบุ้งนะแล้วมันก็ผิดสำแดงมันก็ตายคือว่าคลอดลูกแม่ตายแต่ลูกยังก็ต้องเอานมมาให้มันกินคือเด็กน้อยเลยแต่พอว่าเฮามาอยู่ในทางพระเจ้าเฮาขอพระเจ้าปกป้องทรัพย์สมบัติไร่นา อันเขาปีนี้ก็ได้หลายเขาเจอภัยพิบัติอิหยังก็สร้าง นาเฮาต้องได้
อืม
งัวไผสิเป็นหยังก็สร้างงัวพ่อเฮาต้องดก จนว่าโอ๊ยเขาบอกว่าป๊าดปีนี้พ่อใหญ่แง่มั่งคั่งแฮงงัวออกลูกหลาย เพิ่นก็เว้ากันน่ะนะตอนนี้เฮาก็เลยว่าเฮาก็ว่าโอ้ยสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าจังซี่ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่อีหลีพี่น้องแบบว่ามันบ่เคยเกิดขึ้นน่ะนะ เราสิฮู้บ่ฮู้ก็ซ่างแต่เฮาฮู้อยู่แล้วว่าพระเจ้าเฮ็ดเห็นเลยว่ามันมีการอวยพรในเรือนนะคะแม้ว่าบางอย่างมันสิบ่ได้ ทันได้ดีขึ้นปานใดแต่เฮาเห็นเลยว่า เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เพราะฉะนั้นเนาะพี่น้องคันกำลังอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วพระเจ้าบ่ทันได้ตอบคำอธิษฐานหรือบางเรื่องมันบ่ทันได้รับการปลดปล่อยก็อย่าทันท้อใจเนาะอธิษฐานต่อไปนะเพราะว่าพระเยซูเพิ่นเฮ็ดหมดแล้วอยู่ไม้กางเขนนะขอให้แต่ว่าเฮาเชื่อและวางใจ มื้อหนึ่งมันสิต้องหลุดแน่นอนเพราะว่ากลัวเฮาสิมาฮู้จักพระเจ้าเฮาก็จักไปเฮ็ดหยังมาแหน่จังซี้นะมันก็รอการปลดปล่อยแต่เชื่อเถาะ มันมีแต่การสูงขึ้นทางเดียว ข้าพเจ้าก็ประกาศด้วยกันว่าข้าพเจ้าไปเชียงใหม่ข้าพเจ้าก็สิท้องคือกันเด้อค่ะ สรรเสริญพระเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าหลายค่ะ
พระเจ้าอวยพรครับขอบพระคุณมากพี่น้องที่ฟังคำพยานหรือคำหนุนใจนี้นะครับผมอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าพี่น้องครับ ถ้าท่านคิดดูดีๆนะครับมนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปทุกคนเราทำผิด และค่าจ้างของความบาปนั้นก็คือความตายมนุษย์ในโลกถึงมีปัญหามากมายความยากจนความเจ็บป่วยความไม่มีความสุขความทุกข์ใจนอนไม่หลับ บ้านแตกสลายขาดมีปัญหาในชีวิตมากมายเพราะพวกเราทั้งหลายทำบาป และ พระเจ้ารักเราพระเจ้าอยากให้เรามีชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์พระองค์จึงได้ส่งพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูคริสต์มารับความบาปของเราที่ไม้กางเขนและตายแทนเรา ยอห์นบทที่14ข้อ6พระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูตรัสกับเขาว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจาก จะมาทางเราพี่น้องครับ เราไม่ได้มาจากลิง พี่น้องลองคิดดูดีๆนะครับสมองของเราร่างกายของเราละเอียดอ่อนมากกว่าโทรศัพท์ที่ท่านถืออีกมากกว่าเครื่องบินเครื่องบินมีลูกไม่ได้แต่งงานไม่ได้รักไม่เป็นแต่เรารักได้เรามีลูกได้ เรามาจากพระเจ้าเราถูกสร้างมาเราละเอียดอ่อนมากมีผู้ออกแบบตัวเราขึ้นมาถ้าเครื่องบินมีผู้ออกแบบเราก็มีผู้ออกแบบนั่นคือพระเจ้า ดังนั้นอยากเชิญพี่น้องให้กลับคืนดีกับพระเจ้าที่ส่งพระเยซูลงมาในโลกนี้และพระเยซูพิสูจน์ว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าโดยกลับเป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่3พระองค์ไม่ได้อยู่ในหลุมฝังศพพระองค์กลับเป็นขึ้นมา3วันที่หลังพี่น้องครับโดยปกติมนุษย์ถ้าตายไปแล้วเกิน8หรือ10นาทีนะครับสมองตายไปแล้วไม่มีทางกลับเป็นขึ้นมาได้แต่พระเจ้ายิ่งใหญ่ชนะความตายอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้า พี่น้องอธิษฐานว่าตามผมเชื่อในใจและประกาศด้วยปากว่าตามผมข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ลูกขอเชิญพระเยซู พระบุตรของพระเจ้า ผู้ทรง กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย เข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ ประทานชีวิตใหม่ ชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ และชีวิตนิรันดร์ ในสวรรค์ ขอพระเยซูช่วยลูก นำทางลูก และอวยพรลูก ปกป้องลูก ในนามพระเยซู ตั้งแต่วันนี้ ลูกประกาศตัวว่า ลูกเป็นบุตรของพระเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้สร้างโลกและจักรวาล ขอบคุณพระเจ้าที่รับลูก ในนามพระเยซู เอเมนโอ้ดีใจมากขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แล้วเราพบกันในการประชุม ผมอธิษฐานให้พี่น้องไปพบคริสตจักรที่ดีอ่านพระคัมภีร์ศึกษาพระคัมภีร์รับใช้พระเจ้าเติบโตในทางของพระเจ้าเป็นผู้ใหญ่ในทางของพระเจ้านะครับและดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมอย่าทำบาปอีกต่อไปขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังและประทานฤทธิเดชให้กับพี่น้องนะครับขอบคุณมากครับ